สวัสดีทุกท่าน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไอ้เจ้าป้องนี่ ทุกคน ปิดร้านเสร็จยังไม่ได้เข้าบ้านเลย เฮ้ยเธอ เดี๋ยวเอาไม้หนีบวะ ทนอย่าไปใกล้นู่นมันไปเร็วมากเลย เดี๋ยว เอาไม้มา เดี๋ยวกดไว้
ไม่พอจับไหม
เอาจับให้นี่จับให้นี่
มันจะเข้าร้านแล้ว กดไว้กดไว้
เด็กๆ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 อย่าใกล้เด็กๆทนทนทน ทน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 
กดไว้กดไว้ก่อน
ทนทน เอาไม้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวกดหัว
สวัสดี สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะอีกตัวนึง
ไม้เอาไม้กดหัว
มาอยู่
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ หนูขอ stop แป๊บนึงนะคะ เพราะว่าไม่ถนัด โมเมน
ทนทนทน
ไม่ได้ไม่ได้ เจอแล้วเจอแล้ว อึ๊บ
กดหัวไว้ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไม่ต้องตื่นเต้นได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยหลุดหลุดหลุด หลุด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 
หัวไม่นิ่ง หัวไม่นิ่ง เอ้ย
เนี่ย
หัวอยู่ไหนอะ ระวังมือนะคุณ
ห่างอยู่ห่างอยู่
อ่ะเดี๋ยวเขาตั้งกล้องเดี๋ยวไปเอาถังมาให้นะ
นี่แหละ เราจะไม่ฆ่ากันนะฮะ อันนี้คนละไซส์กับตัวเมื่อคืนเลยทุกท่าน
เมื่อคืนตัวใหญ่ใช่ไหม
หาที่คีบให้หน่อยดิ หาที่คีบ
เดี๋ยวนะ โอ้ย
ดูเอาที่คีบ
ยังไม่ทันจะได้ไปไหนเลย มาแล้ว
อันตรายมากเลยอ่ะ อันนี้เราดูเราไป search ใน Google เขาเรียกงูเลยนะ งูป้อง งูปล้อง งูกล้อง อะไรวะ
บอกไม่ถูกลืมแล้ว
เนาะ เอาไปปล่อยนะทุกท่าน อันนี้ไม่ใช่ตัวเมื่อคืนนะครับ ตัวเมื่อคืนเราไปปล่อยไกลมากเลยนะครับ เอาแบบว่าห่างบ้านผู้คนเนาะ แต่ว่า ปุ้ยเขาตาเร็วมากเลย เราเห็น
ไม่ได้ถือ
เดี๋ยว
อุ้ยมันไม่เข้าคุณ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว นั่นไงนั่นไงนั่นไง เรียบร้อยถัง ขยะถังเดิมงูสีเดิมแต่ไม่น่าใช่ตัวเดิมนะทุกท่านเดี๋ยวมาดู นี่ฮะโอ้โห โอ้โหเหมือนขึ้นได้เฮ้ย ตัวนี้เหมือนขึ้นได้ โอ้ระทึกอีกแล้วอันนี้ไม่ใช่ ยังน้องหมายังไม่เห็นนะทุกท่านนะครับปุ้ยเขาเห็น พอดีเรา ปิดร้านเสร็จเนาะเราจะเข้าบ้านนะครับ
มันจะขึ้น
ปิดร้านเสร็จเราจะเข้าบ้านนี่เราก็อยู่ตรงนั้นนะเห็นปุ้ยเหลือบมาเห็นว่าลายๆอีกแล้ว เคาะก่อน ขึ้นมา
ตัวนี้เหมือนจะขึ้นได้
ฝาอยู่ไหนอะ ไปเอาฝามาปิดเดี๋ยวเราเอาไปปล่อย
โอเคโอเค
ไป ปิดร้านเลย มีฝา นี่ฮะทุกท่านเพราะว่า คือเราก็ เคาะไว้ไม่ให้ขึ้นมาไม่ให้ไต่ขึ้นมานะครับเมื่อคืนก็ตัวนี้แต่ว่าจะใหญ่กว่านี้นะทุกท่านนะครับสองตัวแล้วแสดงว่า เขามีครอบครัวหรือว่ามีอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะนะครับ เหมือนเขาบอกว่าตัวผู้ก็จะตามตัวเมียหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะหรือว่าตัวเมียตามตัวผู้อะไรแบบนี้นะเขาน่าจะมาตามกันนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเอาไปปล่อยบริเวณที่เดิมใกล้เคียงกัน นะครับเอาไปไว้แถวแถวในป่านู่นแหละทุกคนนะครับ เพราะว่าป่าเขาก็ คนไม่ค่อยสัญจรเนาะนะครับต่างคนก็ต่างอยู่ก็แล้วกันนะครับเราก็ไม่ได้อยากไปอะไรกันนะครับ อยู่กันอยู่พายุมันนะครับเพิ่นว่าอยู่พายุมัน โอ้ย อาจจะใช่นะฮะอาจจะมาตามเนาะตามที่ เขาว่ากันนะครับ อันนี้ก็มีพิษอยู่นะทุกคน เป็นตัวที่สอง จากเมื่อวานนู่นนะครับ ปั่นจักรยานคู่ใจมาแล้ว โอ้โหชุดมืดมาเลย ครับนี่ไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องตกใจ นั่นมาไป
ขึ้นไม่ได้แล้วทีนี้
จบ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อย ไปเดี๋ยวยกเข้าไปปิดร้านเลยเธอจ๋า
โอเค
นี่แหละเวลาเข้าออกอ่ะ ต้องปั่นจักรยานแบบนี้แหละ เพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยด้วย ลูกเจ้าอุ้มเอาเดี๋ยวหมา
อย่าทำต่างๆอย่าทำต่างๆ
ไป นี่มาทำต่างๆแต่งๆอะไร ว่าจะ good night ทุกท่านก่อนเข้านอน แม่ ไปปิดร้านเลยพอละคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะฮะทุกท่านสวัสดีครับ